สวัสดีครับ ก็ฝากทักทายผู้ชมทาง YouTube กันอีกครั้งเช่นเคยนะครับ วันนี้วันพุธที่หนึ่งนะครับกุมภาพันธ์นะ วันนี้เราจะมีฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจเนี่ยมาวิเคราะห์ให้ฟังถึง หก คู่เลยด้วยกันนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานมุมบอลเต็งนะครับ ได้ทำผลงานดีๆมาให้รับชมกันต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังวิเคราะห์เนี่ย เราก็มาสรุปผลคู่เมื่อคืนกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็ทางทีมงานเนี่ยก็ให้ไป สี่ คู่เนาะมี คาราบาวคัพนะครับ รอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับนิวคาสเซิลเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะนัดแรกเนี่ยเป็นนิวคาสเซิลบุกไปชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ วันนี้นิวคาสเซิลเนี่ยก็เปิดมาในราคาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ แต่ก็ชนะไปได้แค่ สอง ประตูต่อหนึ่งเนาะ คู่นี้ก็เสียไปครึ่งหนึ่งนะครับ แต่สกอร์สูงเนี่ย สกอร์สูงเนี่ยสองลูกครึ่งเนี่ยก็ยังได้ยังทำเงินอยู่นะครับ เพราะว่าแอดหยอดไปที่สกอร์สูงนะ แล้วมาดูต่อที่ เดเอฟเบโพคานะครับ พาเดบอนนะดิวิชั่นดิวิชั่นสองลีกเยอรมันนะครับ เจอกับสตุตการ์ดอันดับ สิบห้า ของบุนเดสลีกาเนาะ คู่นี้น่าเสียดายมากๆนะครับ สตุตการ์ดเนี่ยเปิดมาในราคาเสมอควบครึ่งนะ สกอร์สูงเนี่ยไปที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็ ช่วงทดเวลานาทีที่ เก้าสิบหก นะครับ เป็นสตุตการ์ดเนี่ยมายิงประตูชัยเฉือนไปชนะ เฉือนชนะได้แค่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะ โอ้โห คู่นี้เสียดายมาก กำลังจะทำเงินทั้งสกอร์ต่ำแล้วก็ลองพาเดบอลอยู่แล้วเชียว แต่ก็พลาดไปนะครับ ก็น่าเสียดายจริงครับ ยิงนาทีที่ เก้าสิบหก เลย แอดยังแอบแอบเสียดายเลยเนี่ย คู่ที่ สาม นะครับ Union Berlin นะครับ เปิดบ้านเจอกับ Wolfsburg นะครับ คู่นี้ก็เปิดราคาที่ Union Berlin ต่อเสมอครบครึ่งนะฮะ สกอร์สูงก็ไปที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งนะครับ ก็ทางแอดก็หยอดไปที่ Union Berlin นะครับ แล้วก็หยอดไปที่สกอร์สูงด้วยนะ ก็ตามเป้าครับผม Union Berlin เปิดบ้านชนะ Wolfsburg ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ สกอร์สูงก็ได้ ก็บินนี้ก็ win กันไปนะถ้าใครตามนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายเนี่ยอินเตอร์กับอตาลันตานะครับที่อิตาลีเนาะก็เป็นอินเตอร์เปิดมาที่ครึ่งลูกนะครับสกอร์สูงไป สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งนะ คู่นี้เป็นทีมระดับหัวตารางเจอกันเนี่ยแอดก็นึกว่าโอ้โหจะยิงกันแบบเอาเป็นเอาตาย แต่สุดท้ายแล้วก็เป็นอินเตอร์ที่เฉือนชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับบินนี้ก็เริ่มใหม่กัน เรามาต่อกันกับฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจนะในค่ำคืนวันพุธที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับวันนี้ทีมงานนะครับสารมาให้ถึง หก คู่เลยทีเดียวนะ โดยคู่แรกเนี่ยจะเป็นคาราบาวคัพนะครับรอบรองชนะเลิศนัดสองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเจ้าป่าน็อตติงแฮมฟอเรสต์ครับคู่นี้แข่งเวลาตีสามนะครับแล้วก็ไปต่อที่เยอรมันนะเดเอฟเบโพคานะครับไลป์ซิกนะเปิดบ้านเจอฮอฟเฟนไฮม์นะครับคู่นี้แข่งเวลาเที่ยงคืนนะครับแล้วก็ไม ส์เปิดบ้านพบบาเยิร์นนะครับ คู่นี้แข่งเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับ แล้วก็ไปต่อที่สเปนนะครับ ลาลิกาสเปนรีเบติสนะทีมอันดับ หก นะ เจอบาร์เซโลนานะครับ ทีมอันดับ หนึ่ง คู่นี้แข่งเวลาตีสามนะครับ แล้วก็บินต่อไปฝรั่งเศสเลยไปลีกเอิงส์นะครับเรนส์เจอสตาร์บุกนะครับ คู่นี้แข่งเวลาตีสามนะ คู่สุดท้ายเป็นโคปาอิตาเลียนะครับ โรม่าเจอเครโมเนเซ่นะ คู่นี้แข่งเวลาตีสามนะ เดี๋ยวท้ายคลิปยังไง แอดจะมีสเต็ปให้ หนึ่ง ชุดนะครับ เรามาดูคู่แรกกันก่อนเลยคู่เอกที่แอดยกมาวันนี้นะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ปีศาจแดงทีมอันดับ สี่ ของพรีเมียร์ลีกนะ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ นะครับ เจ้าป่าทีมอันดับ สิบสาม นะครับ แต่อันนี้เป็นคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนะครับ โดยนัดแรกเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยตุนสกอร์ความได้เปรียบมาถึง สาม ประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวมีโอกาสเข้าชิงชนะเลิศถ้วยคาราบาวคัพเนี่ยสูงมากนะครับ ก็ความพร้อมของผู้เล่นทั้ง สอง ทีมเนาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ขาดผู้เล่นหลักๆ ไปอยู่ หก ตำแหน่งนะครับ จอร์ดอนซานโชเนาะดอนนี่วันเดอร์บิ๊กนะครับอ่าเดียโก้ดาลอตนะครับคริสเตียนอีเล็กเซนนะอเล็กทวนไซเบ้นะครับ แล้วก็แอนโทนีเมอร์เซลนะครับ ส่วนเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์นี่ก็เจ็บไปเยอะเหมือนกันนะ แปด คนเลยนะครับ ก็มีอาวนิยี่นะครับ มีไรอันยาเทสนะครับ มีโอมาริชาสนะ มีมูซาเอ็นไนเคเทียนะครับ มีมอร์แกนกิฟไวฟ์นะครับ มีเอ่อเบรคอนเน่นะครับ แล้วก็ดีนแฮนเดอร์สันนะ แล้วก็มีกูยาเต้นะครับ โดยที่ผู้รักษาประตูตัวหลักก็เจ็บไปนะ กองหน้าตัวทำประตูก็เจ็บไปนะ แต่ก็ยังพอมีอีกหลายตำแหน่งที่พอทดแทนกันได้นะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็มาในระบบเดิมนะครับ เอริกเทนฮากวางมาที่ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ กองหลังก็น่าจะเปลี่ยนแปลงผู้เล่นไปพอสมควรนะวันนี้ แฮร์รี่แม็กไกวร์เนาะก็น่าจะได้กลับมาประจำการเป็นตัวจริงนะครับ เพราะว่านัดแรกเนี่ยตุนสกอร์มาค่อนข้างเยอะเนาะ ส่วนกองกลางขาดอีลิกเซนไปเนี่ยก็เฟรชก็น่าจะได้โอกาสวันนี้นะครับ ส่วนแนวรุกเนี่ยก็น่าจะได้เป็น สลับสับเปลี่ยนกันมาบ้างนะครับน่าจะมีเด็กๆดาวรุ่งเนี่ยได้คอยดอยคอยสร้างสรรค์เกมในเกมนี้นะ เพราะว่านัดแรกตุนสกอร์มาค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วน Nottingham Forest เนี่ยวันนี้ก็น่าจะใส่ชุดใหญ่เท่าที่สามารถจัดได้นะ น่าจะนำทัพโดยเจสซี่ลินการ์ดนะครับ เพราะว่าวันนี้แพ้น้อยแพ้มากชนะน้อยก็ไม่ได้เข้าชิงเหมือนกันนะ ถ้าวันนี้ไม่จัดหนักจัดเต็มก็ก็น่าจะน่าจะไม่ได้เข้าชิงแน่นอนนะครับ เรามาดูฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนะครับที่เจอกันเนาะคู่นี้ห่างห่างกันไปนานนะครับ Nottingham Forest เพิ่งขึ้นมาปีนี้ก็เจอกันไปแค่ สอง ครั้งใน ฟุตบอลลีกแล้วก็แล้วก็ลีกคัพนัดที่แล้วนะ เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เก็บชัยไปได้ทั้ง สอง เกมเลยชนะ สามศูนย์ ทั้ง สอง นัดเลยนะครับ ฟอร์มของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ห้า นัดล่าสุดนี่ก็ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง นะครับ แพ้ หนึ่ง นะครับ ก็ win rate ไปได้ สอง เกมนะ ส่วนฟอร์มในบ้าน ห้า นัดนี่ฟอร์มสุดยอดมากๆนะครับ ชนะไปได้ถึง ห้า เกมเลยนะฮะ อัตราการลงทุนเนี่ย โอ้โห ได้ไปถึง สี่ รอบกันเลยทีเดียว ถือว่าอัตราลงทุนเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ ส่วน น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ นะ ก็ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง นะครับ แล้วก็แพ้ไป สอง นะครับ ก็ทำเงินไปได้แค่เกมเดียวนะครับ ส่วนฟอร์มนอกบ้านก็ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สอง นะครับ ก็ทำเงินไปได้ สอง เกมด้วยกันนะ ราคาวันนี้เปิดมาที่ปีศาจแดงนะครับ ต่อที่ลูกควบลูกครึ่งนะ สกอร์สูงไปถึง สองจุดเจ็ดห้า กันเลยทีเดียวนะ ผมว่าวันนี้เนี่ยยังไงก็น่าจะน่าอยู่เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เพราะตีงูต้องตีให้ตายนะครับ แล้วก็จะได้เข้าชิงแบบแบบหล่อๆอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ก็สกอร์สูงวันนี้ผมว่า น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ ก็คงเปิดเกมบุกกันแหลกอะวันนี้น่าจะยิงกัน สาม ลูกขึ้นไปครับ เราไปต่อที่เยอรมนีนะครับ เดเอฟเบโพคานะ ไลป์ซิกนะ เปิดบ้านรับการมาเยือนของฮอฟเฟนไฮม์นะ ไลป์ซิกทีมอันดับ สาม ของบุนเดสลีกาเจอฮอฟเฟนไฮม์ทีมอันดับ สิบสาม นะครับ ก็คู่นี้แข่งเวลาเที่ยงคืนนะ ความพร้อมของผู้เล่นทั้งสองทีมเนี่ย เจ้าบ้านอาร์เบไลป์ซิกมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ สี่ ตัวนะ มีปีเตอร์คูราซี่นะครับผู้รักษาประตูนะ แล้วก็แดนนี่โอโมนะคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูนะครับ มีอับดูเดียโลนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์มีผู้เล่นบาดเจ็บไป หก ตำแหน่งนะครับ โรเบิร์ตสโตฟนะ เควินวอตนะครับ แล้วก็เควินเอ็กโปกุมานะครับ จาคอบบูลาเซนนะครับ แล้วก็มีพรอมเมลนะ แล้วก็มีแองเจโลสติลเลอร์นะครับ เจ้าบ้านไลป์ซิกเนี่ยมาในระบบ สี่ สอง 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 นะครับ ก็ key man ก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ ฟอสเบิร์กกับเวเนอร์นะ ตัวยืมจากเชลซีเนี่ย โอ้โห ตัวนี้นี่กลับมาเยอรมันนี่เล่นดีเหลือเกินนะครับ เหมือนกับกลับบ้าน เหมือนกับกลับบ้านเก่าแล้วฟอร์มกลับมาเปี้ยงป้างนะ ส่วนทางฝั่งฮอฟเฟนไฮม์ก็มีคาบักนะครับ ตัวเซนเตอร์นี่ก็ทำประตูในถ้วยนี้ไปสองลูกแล้วนะ แล้วก็ตัวอื่นๆก็ยังทดแทนกันได้นะครับ มาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ ฟอร์มการเล่น ห้า นัดของทั้งสองทีมที่เจอกันนะครับ เป็นฝั่งไลป์ซิกเนี่ยชนะไป สี่ ครั้งนะครับ เสมอ หนึ่ง ครั้งนะครับ จาก ห้า นัดล่าสุดนะ โดยนัดล่าสุดเนี่ยที่เจอกันในลีกเนี่ยเป็นไลป์ซิกนะครับ บุกไปอัดมาถึง สาม ประตูต่อหนึ่งเลยนะ ฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของไลป์ซิกก็ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง นะครับ ทำเงินให้กับนักลงทุนไปได้ถึง สี่ ครั้งเลย แล้วก็ฟอร์มในบ้านเนี่ยก็ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง เหมือนกันนะครับ ห้า นัดล่าสุดนี้ไม่แพ้เลยนะครับไลป์ซิกเนี่ยก็ทำเงินไปได้ถึง สี่ เกมนะ มีเสมอแค่บาเยิร์นมิวนิกนะครับ ส่วนฮอฟเฟนไฮม์ เสมอหนึ่งครับแพ้สี่นะครับเสียเกินสองประตูทุกนัดเลยนะทำเงินไม่ได้เลยนะครับฟอร์มนอกบ้านนี่ก็ชนะหนึ่งนะเสมอสองแพ้สองนะครับทำเงินไปได้แค่หนึ่งเกมนะครับซึ่งราคาวันนี้เปิดมาที่เจ้าบ้านนะไลป์ซิกต่ออยู่ที่ลูกหนึ่งนะครับแล้วก็สกอร์สูงเนี่ยไปสามเลย ทางแอดก็ยังมั่นใจนะก็ยังหยอดไปที่ไลป์ซิกนะคิดว่าไลป์ซิกนี่ฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับแล้วก็สกอร์สูงเนี่ยช่วงนี้ไลป์ซิกเนี่ยยิงทุกเกมฮอฟเฟนไฮม์ก็พร้อมเสียทุกเกมครับเลยจิ้มสูงไปอีกนิดนึงครับเรายังอยู่ที่ เดเอฟเบโพคาของเยอรมันอีกคู่หนึ่งนะครับไมนซ์ศูนย์ห้านะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบเยิร์นมิวนิกนะครับคู่นี้แข่งเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับความพร้อมของผู้เล่นเนี่ยทางฝั่งเจ้าบ้านมีผู้เล่นบาดเจ็บไปห้าคนนะมีมารอนมุสฟานะครับมีสตีเฟนเบลมีรูเบน เซนเนอร์นะครับมีโจนาธานบรุคาร์ดนะครับมี ดิลาโนเบอร์ซอกนะครับส่วนทางฝั่งเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกก็มีอยู่หกตำแหน่งนะครับมีกองหน้าตัวหลักซาดิโอมาเน่นะเจ็บไปตั้งแต่ก่อนฟุตบอลโลกนะครับมีมาซาอุยนะครับแล้วก็มีนอยเออร์นะผู้รักษาประตูตัวหลักนะลูคัสเฮอร์นันเดสนี่ก็เจ็บไปตอนฟุตบอลโลกนะครับมีลีออนโคเรสกานะครับแล้วก็มีบรูน่าซานะครับผมเรามาดูสถิติของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะคู่นี้ต้องบอกได้เลยว่าบ้านใครบ้านมันเลยนะครับห้านัดล่าสุดนี้ก็เจอในบ้านบาเยิร์นสามครั้งบ้านอ่าบาเยิร์นก็ชนะสามครั้งบ้านไมไมก็ชนะไปสองครั้งนะครับก็ค่อนข้างที่จะเล่นเล่นในบ้านเจอบาเยิร์นนี้ค่อนข้างดีนะไมส์นะครับแต่ฟอร์มของไมส์ห้านัดเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองและแพ้สองนะครับก็ทำเงินไปได้แค่สองเกมแค่นั้นนะส่วนฟอร์มในบ้านก็ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับทำเงินไปได้สองเกมเช่นกันส่วนไบเยิร์นมิวนิกนะครับช่วงนี้นี่ห้านัดล่าสุดนี่ถึงจะไม่แพ้นะครับชนะไปสองเกมนะแต่สามนัดล่าสุดในลีกนี่คือเสมอรวดเลยนะครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง มาสามนัดรวดเลยนะครับอือหือทำเงินไปได้แค่เกมเดียวนะครับส่วนเกมเยือนของไบเยิร์นมิวนิกนะครับก็ถือว่าดีพอสมควรนะชนะได้สี่เสมอแค่เกมเดียวนะครับแต่ทำเงินไปได้แค่สองครั้งเท่านั้นนะครับวันนี้เปิดราคามาที่ไบเยิร์นมิวนิกนะครับทีมเยือนเนี่ยต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับสกอร์สูงเนี่ยไปสามลูกควบสามลูกครึ่งกันเลยทีเดียวนะซึ่งทีมงานเนี่ยแอดมองเลยว่าช่วงนี้ไบเยิร์นมีปัญหาเรื่องการทำประตูนะครับเรื่องการเข้าทำนะแอดสวนไปที่ไมส์นะครับและคิดว่าวันนี้สกอร์ไม่น่าเกินสามลูกนะครับเราไปต่อที่ลาลีกาสเปนนะครับหรือเบติสทีมอันดับหกเปิดบ้านรับการมาเยือนของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะทีมอันดับหนึ่งของตารางนะครับซึ่งความพร้อมผู้เล่นทั้งสองทีมเนี่ยทั้งฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยก็มีผู้เล่นบาดเจ็บไปหนึ่งตำแหน่งนะก็มีแค่ชวนครูสนะครับส่วนบาร์เซโลนาก็มีอุสมาเน่เดมเบเล่นะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะทั้งฝั่งเรอัลเบติสเนี่ยมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ แกนหลักก็ยังอยู่ครบนะ เฟคีนะโรดิเกสนะครับผมกองหน้านะอิเล็กเซสนะครับส่วนบาร์เซโลนาเนี่ยก็มาในระบบ สี่ สาม สาม ระบบคุ้นเคยนะครับกองกลางก็ยังเป็นชุดเดิมนะเดยองบุสเกตเปดี้นะครับส่วนกองหน้าก็มีกาวีเลวานดอฟสกี้แล้วก็ลาฟินยาที่เป็น key man หลักๆนะครับซึ่งผลงานของทั้งสองทีมเนี่ยเจอกันก็เสมอ เรอัลเบติสชนะไปหนึ่งครั้งเสมอหนึ่งครั้งแล้วก็บาร์เซโลนาเนี่ยชนะไปได้สามครั้งนะครับก็เพิ่งเจอกันล่าสุดนี่เลยบอลถ้วยนะก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับที่สนามกลางนะครับส่วนฟอร์มเรอัลเบติสในบ้านเนี่ยก็ฟอร์มเรอัลเบติสห้านัดเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งนะครับทำเงินไปได้สามเกมนะส่วนฟอร์มในบ้านเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสามและแพ้ไปหนึ่งครั้งนะครับก็ทำเงินไปได้แค่สองเกมนะส่วนบาร์เซโลนาเนี่ยฟอร์มห้านัดล่าสุดนี้ก็ชนะห้านัดรวดเลยนะครับแต่ทำเงินได้แค่สองเกมนะเพราะว่าชนะแค่ หนึ่งศูนย์ เนี่ยสามเกมติดเลยนะครับแล้วฟอร์มเป็นทีมเยือนก็สามารถกำชัยได้ห้าเกมรวดเหมือนกันนะครับก็ทำเงินไปได้สามเกมด้วยกันนะวันนี้บาร์เซโลนาเนี่ยเปิดมาในราคาแค่ครึ่งบวกหนึ่งนะครับสกอร์สูงไป สองจุดห้า นะแอดก็ยังมั่นใจว่าบาร์เซโลนาเนี่ยลูกหนึ่งเนี่ยทำได้นะครับแต่สกอร์สูงเนี่ยแอดขอสวนละกันนะคิดว่าไม่น่ายิงกันเกินสองลูกนะครับเราไปต่อที่ฝรั่งเศสนะครับเรนส์เจอสตาร์บุกนะครับคู่นี้แข่งเวลาตีสามนะเรนส์ทีมอันดับห้าของตารางนะครับสตาร์บุกเนี่ยทีมอันดับสิบเจ็ดของตารางนะครับความพร้อมของผู้เล่นวันนี้เรนส์มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สี่ตำแหน่งนะครับมีเซก้านะครับมาตินเทเรียนะครับมีลอเลนเอสซินอนนะครับแล้วก็มี มูอิงก้านะครับส่วนทางสตาร์บุกเนี่ยมีผู้เล่นเจ็บห้าตัวนะผู้เล่นติดโทษแบนหนึ่งตัวนะก็มีเควินคาเมโลนะครับที่ติดโทษแบนไปส่วนผู้เล่นบาดเจ็บก็มี เดไลนี่นะครับมี คานดิลนะมี เบเลกาเด้นะครับมีเอ็นยามซี่นะครับมีคาวาชิมะนะครับที่บาดเจ็บนะเลนส์ก็น่าจะมาในระบบ สาม สี่ สาม นะครับส่วนสตาร์บูก็มาในระบบ สาม ห้า สอง นะฮะผู้เล่นหลักๆก็น่าจะลงกันได้ครบนะก็สนุกลาคู่นี้นะครับเป็นทีมเกมบุกนะทีมเรนส์นะครับฟอร์มห้านัดของทั้งสองทีมที่เจอกันเนี่ยเป็นเรนส์ชนะไปได้สามเกมนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็ซาบุกชนะได้แค่เกมเดียวนะนัดล่าสุดเนี่ยเลนส์บุกชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับฟอร์มการเล่น ของเลนห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยก็ชนะสองนะแพ้ไปสามเกมนะครับทำเงินได้สองครั้งนะครับส่วนฟอร์มในบ้านเนี่ยชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับล่าสุดก็เปิดบ้านชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะทำเงินไปได้ถึงสามเกมเลยด้วยกันนะครับส่วนสตาร์บุกเนี่ยฟอร์มห้านัดล่าสุดนี้ชนะได้แค่เกมเดียวนะครับเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองแต่ก็ยังทำเงินให้นักลงทุนได้ถึงสองเกมนะส่วนฟอร์มนอกบ้านเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้ไปสองนะครับล่าสุดเนี่ยบุกชนะโอลิมปิกลียงได้หนึ่งประตูต่อสองเลยทำเงินไปได้ถึงสี่เกมด้วยกันนะครับซึ่งราคาวันนี้เปิดมาที่เจ้าบ้านเลนส์นะครับต่ออยู่ที่หนึ่งลูกนะสกอร์สูงไป สองจุดห้า นะครับก็ทีมงานก็จิ้มเลนส์ไปนะส่วนยิงประตูในคู่นี้นี่น่าจะยิงกันได้ถึงสามลูกครับผมคู่สุดท้ายนะครับไปกันที่อิตาลีดีกว่านะครับโคปาอิตาเลียนะครับโรม่าเจอกับเครโมเนเซ่นะครับก็โรม่าทีมอันดับหกนะเครโมเนเซ่ทีมอันดับยี่สิบของตารางกัลโช่ซีเรียอานะครับคู่นี้แข่งเวลาตีสามนะครับก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านนะครับที่มีผู้เล่นบาดเจ็บนะอยู่สองตำแหน่งนะครับมี เชชิโนไวนาดุมนะครับแล้วก็มีอิบราฮิมาบาโบเอนะครับส่วนทางฝั่งคอมมิเนเซ่เนี่ยไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บนะครับทางด้านเจ้าบ้านโรม่านะครับโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะก็ตัวหลักๆ key man ก็มีดิบาร่าทามี่บราฮัมนะครับแล้วก็มีมาติกส์นะครับที่คอย create เกมให้กับทางโรม่านะก็ยังมีมาคิทายานอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเครโมเนเซ่มาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับก็ตัวหลักๆก็น่าจะลงได้ครบนะฮะกองหน้าที่อันตรายก็ยังเป็นอ่าโอเคเรเคนะครับผมเรามาดูสถิติของทั้งสองทีมกันดีกว่านะเคโมเนเซ่เนี่ยเพิ่งขึ้นชั้นมานะก็เพิ่งเจอกันครั้งเดียวนะครับก็เป็นโรม่าเนี่ยที่ชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนฟอร์มการเล่นของโรม่าเนี่ยห้านัดล่าสุดนี่ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับทำเงินไปได้สามเกมนะส่วนฟอร์มในบ้านก็ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับโรม่าเนี่ยเป็นทีมที่สไตล์มูรินโญ่เนาะก็เกมรับต้องมาก่อนนะครับเกมรุกก็คือฟุตบอลหวังผลอย่างนี้ดีกว่าคือชนะก็คือจบนะแต่ก็ยังทำเงินในบ้านเนี่ยไปได้สามเกมนะครับส่วนเคโมเนเซ่เนี่ยเสมอสองแพ้สามนะห้านัดล่าสุดนี้นะครับแต่ยังทำเงินไปได้สามเกมเลยนะครับส่วนฟอร์มนอกบ้านก็เสมอสามแพ้สองนะครับก็รอบที่แล้วนี่ก็บุกไปเสมอนาโปลีแล้วก็ยิงจุดโทษชนะหักปากกาเซียนกันเป็นแถวเลยนะครับรอบที่แล้วว่าวันนี้เนี่ยโรม่าเนี่ยเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งสกอร์สูงเนี่ยไป สองจุดห้า เลยทีเดียวแอดให้ต่ำนะคิดว่าโรม่าเนี่ยยิงยิงลูกเดียวไม่ขาดเพราะสไตล์โชเซ่มูรินโญ่เนี่ยรับแน่นแต่ ให้อยู่โรม่านะครับ สกอร์ต่ำครับ ก็จบไปแล้วนะครับ หก คู่ที่แอดและทีมงานมุมบอลเต็งมาวิเคราะห์ให้นะ เราจะมาสรุปให้ก่อนนะครับ คู่แรกก็แมนยูกับฟอเรสต์นะอ่าแมนยูต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งสกอร์สูงไป สอง ลูกครึ่งควบ สาม นะครับ ก็ให้หยอดไปที่แมนยูแล้วก็สกอร์สูงนะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งไลป์ซิกเจอฮอฟเฟนไฮม์นะครับไลป์ซิกเปิดมาที่ หนึ่ง ลูกนะครับ สกอร์สูงไป สาม นะ แอดก็ยังหยอดไลป์ซิกแล้วก็หยอดไปที่สกอร์สูงอยู่นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไมซ์กับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยบาเยิร์นเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะ สกอร์สูงไป สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่งนะครับ ก็คู่นี้แอดสวนไปนะฮะ แอดหยอดไปที่ไมซ์แล้วก็สกอร์ต่ำนะครับ ส่วนลาลิก้าสเปนเนี่ยรีเบติสกับบาร์เซโลนาเนี่ยก็บาซ่าเปิดมาที่ครึ่งควบลูกนะครับ แล้วก็สกอร์สูง สองจุดห้า นะ แอดหยอดไปที่บาซ่าแล้วก็สกอร์ต่ำนะครับ ส่วนลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ยเลนส์กับสตาร์บุกเนี่ยอ่าเลนส์เปิดมา หนึ่ง ลูกนะ แล้วก็สกอร์สูง สอง ลูกครึ่งนะครับ ก็หยอดไปที่เลนส์แล้วก็สกอร์สูงนะครับ คู่สุดท้ายเนี่ยโคปาอิตาเลียนะครับโรมาโรมาอันดับ หก นะ เจอ เครโมเนเซ่อันดับ ยี่สิบ นะครับ ก็โรมาเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ สกอร์สูงก็ สอง ลูกครึ่งเนาะก็หยอดไปที่โรมาแต่หยอดไปที่สกอร์ต่ำนะครับ ก็แถมให้อีกหน่อยนะ สเต็ปวันนี้นะ สเต็ปแอดก็หยอดไปที่แมนยูนะครับไลป์ซิกนะไมซ์นะครับ แล้วก็บาซ่านะครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่วยกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆ ที่ทางทีมงานมุมบอลเต็งจัดมาให้ทุกคนนะครับ ใครมีอะไรติชมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณครับ ในระบบ สาม ห้า สอง นะฮะ ผู้เล่นหลักๆก็น่าจะลงกันได้ครบนะก็สนุกลาคู่นี้นะครับ เป็นทีมเกมบุกนะ ทีมเรนส์นะครับ ฟอร์ม ห้า นัดของทั้ง สอง ทีมที่เจอกันเนี่ย เป็นเรนส์ชนะไปได้ สาม เกมนะครับ เสมอ หนึ่ง แล้วก็ซาบุกชนะได้แค่เกมเดียวนะ นัดล่าสุดเนี่ยเรนส์บุกชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ ฟอร์มการเล่นของเลนส์ห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยก็ชนะ สอง นะ แพ้ไป สาม เกมนะครับทำเงินได้ สอง ครั้งนะครับ ส่วนฟอร์มในบ้านเนี่ยชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง นะครับ ล่าสุดก็เปิดบ้านชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะทำเงินไปได้ถึง สาม เกมเลยด้วยกันนะครับ ส่วนสตาร์บุกเนี่ยฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดนี้ชนะได้แค่เกมเดียวนะครับ เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สอง แต่ก็ยังทำเงินให้นักลงทุนได้ถึง สอง เกมนะ ส่วนฟอร์มนอกบ้านเนี่ยชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สอง นะครับ ล่าสุดเนี่ยบุกชนะโอลิมปิกลียงได้ หนึ่ง ประตูต่อ สอง เลยทำเงินไปได้ถึง สี่ เกมด้วยกันนะครับ ซึ่งราคาวันนี้เปิดมาที่เจ้าบ้านเลนส์นะครับต่ออยู่ที่ หนึ่ง ลูกนะสกอร์สูงไป สองจุดห้า นะครับ ก็ทีมงานก็จิ้มเลนส์ไปนะ ส่วนยิงประตูในคู่นี้นี่น่าจะยิงกันได้ถึง สาม ลูกครับผม คู่สุดท้ายนะครับไปกันที่อิตาลีดีกว่านะครับโคปาอิตาเลียนะครับโรม่า เจอกับเครโมเนเซ่นะครับก็โรม่าทีมอันดับหกนะเครโมเนเซ่ทีมอันดับยี่สิบของตารางกัลโช่ซีเรียอานะครับคู่นี้แข่งเวลาตีสามนะครับก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านนะครับที่มีผู้เล่นบาดเจ็บนะอยู่สองตำแหน่งนะครับมี เชชิโนไวนาดุมนะครับแล้วก็มีอิบราฮิมาบาโบเอนะครับส่วนทางฝั่งเครโมเนเซ่เนี่ยไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บนะครับทางด้านเจ้าบ้านโรม่านะครับโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะก็ตัวหลักๆ key man ก็มีดิบาร่าทามี่อิบราฮัมนะครับแล้วก็มีมาติกส์นะครับที่คอย create เกมให้กับทางโรม่านะก็ยังมีมาคิทายานอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเครโมเนเซ่มาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับก็ตัวหลักๆก็น่าจะลงได้ครบนะฮะกองหน้าที่อันตรายก็ยังเป็นอ่าโอเคเรเคนะครับผมเรามาดูสถิติของทั้งสองทีมกันดีกว่านะเคโมเนเซ่เนี่ยเพิ่งขึ้นชั้นมานะก็เพิ่งเจอกันครั้งเดียวนะครับก็เป็นโรม่าเนี่ยที่ชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนฟอร์มการเล่นของโรม่าเนี่ยห้านัดล่าสุดนี่ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับทำเงินไปได้สามเกมนะส่วนฟอร์มในบ้านก็ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับโรม่าเนี่ยเป็นทีมที่สไตล์มูรินโญ่เนาะก็เกมรับต้องมาก่อนนะครับเกมรุกก็คือฟุตบอลหวังผลอย่างนี้ดีกว่าคือชนะก็คือจบนะแต่ก็ยังทำเงินในบ้านไปได้สามเกมนะครับส่วนเคโมเนเซ่เนี่ยเสมอสองแพ้สามนะฮะนัดล่าสุดนี้นะครับแต่ยังทำเงินไปได้สามเกมเลยนะครับส่วนฟอร์มนอกบ้านก็เสมอสามแพ้สองนะครับก็รอบที่แล้วนี่ก็บุกไปเสมอนาโปลีแล้วก็ยิงจุดโทษชนะหักปากกาเซียนกันเป็นแถวเลยนะครับรอบที่แล้วว่าวันนี้เนี่ยโรม่าเนี่ยเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งสกอร์สูงเนี่ยไป สองจุดห้า เลยทีเดียวแอดให้ต่ำนะคิดว่าโรม่าเนี่ยยิงยิงลูกเดียวไม่ขาดเพราะสไตล์โชเซ่มูรินโญ่เนี่ยรับแน่นแต่ให้อยู่โรม่านะครับสกอร์ต่ำครับก็จบไปแล้วนะครับหกคู่ที่แอดและทีมงานมุมบอลเต็งมาวิเคราะห์ให้นะเราจะมาสรุปให้ก่อนนะครับคู่แรกก็แมนยูกับฟอเรสต์นะอ่าแมนยูต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งสกอร์สูงไปสองลูกครึ่งควบสามนะครับก็ให้หยอดไปที่แมนยูแล้วก็สกอร์สูงนะแล้วก็อีกคู่หนึ่งไลป์ซิกเจอฮอฟเฟนไฮม์นะครับไลป์ซิกเปิดมาที่หนึ่งลูกนะครับสกอร์สูงไปสามนะแอดก็ยังหยอดไลป์ซิกแล้วก็หยอดไปที่สกอร์สูงอยู่นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งไมซ์กับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยบาเยิร์นเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะสกอร์สูงไปสามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับก็คู่นี้แอดสวนไปนะฮะแอดหยอดไปที่ไมซ์แล้วก็สกอร์ต่ำนะครับส่วนลาลิก้าสเปนเนี่ยรีเบติสกับบาร์เซโลนาเนี่ยก็บาซ่าเปิดมาที่ครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็สกอร์สูง สองจุดห้า นะแอดหยอดไปที่บาซ่าแล้วก็สกอร์ต่ำนะครับส่วนลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ยเลนส์กับสตาร์บูกเนี่ยอ่าเลนส์เปิดมาหนึ่งลูกนะแล้วก็สกอร์สูงสองลูกครึ่งนะครับก็หยอดไปที่เลนส์แล้วก็ สกอร์สูงนะครับ คู่สุดท้ายเนี่ยโคปาอิตาเลียนะครับโรมาโรมาอันดับ หก นะ เจอ เคโมเนเซ่อันดับ ยี่สิบ นะครับ ก็โรมาเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ สกอร์สูงก็ สอง ลูกครึ่งเนาะก็หยอดไปที่โรมาแต่หยอดไปที่สกอร์ต่ำนะครับ ก็แถมให้อีกหน่อยนะ สเต็ปวันนี้นะ สเต็ปแอดก็หยอดไปที่แมนยูนะครับไลป์ซิกนะไมส์นะครับ แล้วก็บาซ่านะครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่วยกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆ ที่ทางทีมงานมุมบอลเต็งจัดมาให้ทุกคนนะครับ ใครมีอะไรติชมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณครับ